เอาสวัสดีครับลุงจานโอ้ยคือเขาข้าเขาเนี่ยแต่
นี่ครับลุงจานครับ
ให้หาหนึ่งตัวเดียวมาโม่ในคน
วันนี้ว่าตามนะครับ
แหมนะครับหมอรวยว่าอัน
เอาไป
สูตรคำนวณลุงจานเข้ามาแล้วสองงวดนะครับ
เดี๋ยว
วันนี้
หมอรวยยันลงมาท่านเนาะพอสวย
ก็เป็นงวดสามนะครับเนาะ
เออ
ๆลุงบอกว่าหาหนึ่งตัวเดียวขินแขนวงไงรถมาท่าน
ฟ้าฟ้าฟังยังไง
อืม
หรือมาทำซื้อแล้วนะครับ
อืม
ตามนี้เด้อนะครับเอามาแล้วสองงวดเด้อนะครับเดี๋ยวลุงจาน
อืม
วันนี้เป็นวันเน้นล่างหนึ่งหารด่วนๆเด้อนะครับ
อืม
บริมาน้ำกับฝากซื้อฝากหานะครับเลขตัวเดียว ของเพิ่นเพิ่นให้มาเน้นล่าง
เอานะครับขอโทษที่ฟรีหลายเด้อนะครับเพราะว่า
ส่วนบนเพิ่นให้มา
มันแปรเที่ยงแล้วหมอรวยยันมาท่านนะครับ
เจ็ดศูนย์
ก็เลยฝากแบบเอาตัดสินใจแบบด่วนๆลงคลิป
เก้าสาม เจ็ดศูนย์สามหกเด้อนะครับ จบกันมาน้ำลุงในวันนี้
สั้นให้เนาะนะครับ โอ้ยหาเนื้อวงไงเถอะลุง
ฮะ
หาเนื้อวงมึงไงเนาะ
โอ้ยก็
อืมให้พี่น้องเห็นคือสิมันนักเนาะ
ถ้าเรียกตัวเดียวเนาะมันก็สนา
อืมอืมครับ อ่ะลุงคำนวณสดๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฝ้าให้พี่ให้น้องเพิ่นรด
อืม
อืม
อืมอะไร
พี่น้องเพิ่นสิเฝ้าหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ตัวบัตรนะ อืมนะครับลุงจานแล้วเฮ็ดให้เราเด้อนะครับ เบิ่งหมอรวยนะครับอืม หมอรวยเฮ็ดไว้แต่ว่า บ่ได้เอาลงคลิปยาวให้นะครับเพราะว่ามันลงบ่ทัน มันแปรเที่ยงแล้วนะครับหมอรวยก็เลยตัดสินใจลงคลิปสั้นให้
เขากดหาอยู่ว่าเห็นว่าเอา
อืมอืมอืม
คือเห็นแต่คลิปเดียวนี้เห็นหรอก
อืมมันบ่ทันไว้ลงว่าสิเอ๊ะลงก็สิย่านเขาบ่เห็นนำสิแหม
เออ อืม
เฮาเอาคลิปสั้นที่มันไว
แต่ว่ายังฉลาดอยู่เด้ว่าคิดคิดพ่อคลิปสั้นน่ะนะ
เออ อืมคลิปสั้นมันต้องเอาลงเพิ่นนั่นเพราะว่ามันเห็นไวกว่าหมู่
เออ แม่น
อืม ไอ้คลิปยาวเขาต้องมันต้องลงลงติดกันไว้ไหมลุงมันต้องเว้นชั่วโมงไหม
อืม
ให้ข่อยลงคลิปวันนี้สิบเอ็ดโมงข่อยต้องลงไปสิบสองโมงได้วันน่ะ
เด้
มันจังสิลงได้
อืม
คือว่าต้องถิ่มช่วงช่วงเวลานะ
อืม
มันสิลงต่อต่อต่อกันเลยบ่ได้นะครับปัญหามันก็สิ
เออ
ให้สิไปลงเที่ยงก็สิโอ้ยซ่าเกินไปนะ ตัดสินใจว่าเอาเอานี่แหละให้มันได้ เอาคลิปสั้นนี่แหละให้มันได้เวลาให้พี่น้องได้เห็นนำนะครับ เอาต่อไปนี่ก็สิพยายามตาม
เดี๋ยวเด้อ
อืม
มันออก
เอานะครับลุงจานผมกำลังคำนวณให้เนาะนะครับ ใจเย็นนะครับคำนวณสดๆเลยนะครับ เรียกออกปั๊บ เพิ่นในหาหนึ่งหนึ่งหาวงตัวบักไงนะครับเนาะ หมอรวยกะ เปล่ามาตามให้เอาแบบลงด่วนๆเลยนะครับ แบบ
โอ้ย
อืม แบบว่าลงนิดว่า ท่านใจท่านที่ท่านใจเลยเนาะ อืม ลงให้ท่านใจ เอฟ ซี เลยนะครับงวดนี้ เอาแบบด่วนสุดเลย อืม ไม่ เอฟ ซี รอนานนะครับมื้อนี้ ลุงจานแล้วก็ อืม
เออ มันจังว่าเสียเนาะ โคตรจะจำปุ่นให้เขาเรื่องนี้ บ่ใช่สิจะเสียเนาะ
เอาเอาเตะล่างไว้ก่อนนะมัน
ครับได้ได้ครับ
ตอนนี้
อืม
ไปซัก
สูตรสูตรเขาเขาดูดู
กาไปละ
สูตรล่างนี่แหละสูตรเขาประจำเขาเนี่ย
เออ
ไม่ใช่สักฝันว่ารถตีลังกาครับ
ที่ว่าเนี่ยคัน มันเข้าก็เป็นสามงวดนี้เห็นบ่ล่ะ
อ่านี่เอามัน
มันออก
มันแม่นเขาสองแล้วติ
สูตรนี้มันเข้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์จะได้อยู่ร้อย
คือสูตรว่ามันมาบนแต่ว่ามันเข้าตารางว่ะนี่
อ๋อ
ก็เลยว่าคันงวดนี้เป็นงวดที่สามคันมันเข้ากันบ่ล่ะ
ให้เขาลังตรงมาเถอะ
เออเขา
ครับผม
ล่างแต่ว่าเขาโตกลับอีกแล้วเด้
เออบ่เป็นหยังเขารู้แล้ว
เออเห็นบ่
ผมผมดักไปแล้วหาหนึ่งกันวะ
เออ
<laughs> บอกว่าลุงอยู่มาขึ้นเนี่ย
เออ
ว้ายว่าชิบหายก็ซื้อหาหนึ่งมาอย่างหยังกันดอกกันว่าสิ
เออแต่ว่า
เอาลุงมันมากลับเนาะ
เออก็เลยว่าตัวเดียวนึงกับกับบ่ยากกันบ่ล่ะ
ครับ
บนรางเท่านั้นจบกันบ่ล่ะ
ลุงมาตัวใดบัดเนี่ยได้ไป
ได้แล้วบัดนี้
เอามาบัดเนี่ยว่าเฮ้ยมาพี่น้องด่วนๆ
อืม
ให้เฝ้าซื้อเฝ้าหากัน
เดี๋ยวได้เขียนให้
อืมอืม
สองคืนนะ สามสามหก
อันน้ำไหลทอต้นต้นยุก ไปอัดอัดเขาอัดอ้อม
ล่างนะ เอาล่างไว้ก่อน
โอ้มันจะออก
เอานี่เขียนเอาตามนี้เลยก่อน
อืม
นี่ มาวิ่งแปดเลย
วิ่งแปด
เออล่าง
ลุงนี่อะไร
เล่นแปดสี่เลย
เรียกมาให้มาเงินเงินมา
เพราะว่าสูตรจะตาม
เขาเจ้าของขับรถอัน
ถ้าตามคือหาหนึ่งนี่มันจะเป็นแปดสี่
อืม โอ้ให้ตามเฮ็ดเกี่ยวหาหนึ่งงวดเนี่ย
เออ ตัวเนี้ยมันคือแปดสี่ นั่นแหละ
ครับผม เอานะครับลุงเราให้แล้วเด้อนะครับ อืม
แต่ว่าเฮาก็เอาคร่าวๆไว้ก่อนเดี๋ยว
ครับผม
จักสามสี่มื้อยังมา
ครับผมสามสิบมาชุดเตรียมเนาะ
แม่นให้คำนวณ
ครับผม
คักๆกัน
เอานะครับ เอฟ ซี ผู้ใดโชคมาน้ำลุงในวันนี้นะครับเด้อนะครับ อยากให้กำลังกำลังใจนะครับ ลุงจานเพิ่นนะครับคาปากกาคากาแฟเนาะนะครับ ลุงเราก็บ่เรียกร้องดอกแต่ว่า เอฟ ซี ผู้ถือน้ำก็ มีน้ำใจอยากแบ่งปันนะครับก็สามารถติดต่อหมอรวยได้เด้อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด นะครับทุกบาททุกสตางค์ถึงมือลุงจานแน่นอนเด้อนะครับ ก็ถือว่าเพิ่น สูตรคำนวณเพิ่นแน่นอนนี่ดีนะครับเนาะ เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ ครับลงล่างตลอด สูตรนี้เป็นสูตรล่างนะครับลุง
แม่นนี่งวดที่สาม
งวดสามเนาะให้ถึงวันนี้เห็นปะ
เอองวดที่สามเนี่ย
อืมแต่ว่าที่ว่าถือสลับมาสองงวดแล้ว
แม่น
ครับ
แล้วสูตรนี้ออกตัวกลับตลอด นี่จำไว้เด้อ
อืม ออกตัวกลับตลอดนะ
แปลก
<laughs> อ่าให้แปดสี่กับสี่แปด
เออ
อืมนะครับก็ตาม
ไปซื้อลอตเตอรี่หนึ่งห้าสิบมันตั้งสองใบเนาะไปซื้ออยู่งานกษัตริย์งานขาดมันขึ้น
ครับผม ครับผม เอ้าก็สิว่าได้ติ
สิบห้าแม่มันว่ามันหาหนึ่งแม่โอ้ยตั้งสองใบแม่
โอ้ ลุงแหม่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งนี่
เออแบบว่าเบิ่งเนี่ย
แทนที่ว่าสิซื้อ
ก็สิว่าตัวหมู่บอกตัวหมู่บ่ซื้อของอีกมาดิ
หาหนึ่งใบหนึ่ง
อืม ก็บอกกันอยู่มันขึ้นหน่อยให้ว่าเจ้า
เออ
ออกตั้งหนึ่งสลับดีกับเจ้าก็ซื้อหาหนึ่งน้ำตัวว่าซั่นสิง่ายยังรู้ว่าซั่นก็บอกกันเดี๋ยวนี้มันขึ้นน่ะ นะครับ
ไปไปมันย้ำก็หาหนึ่ง
อืม
เนี่ย
อืม
สองใบวะนี่
นี
มี่แต่สิบห้าเองวะ
พี่น้อง อืม ของลุงจานเราซื้อนะครับ ซื้อแต่สิบห้าบ่ยอมกลับ
จังว่าเสียดาย
ซื้อลอตเตอรี่ก็กลับได้เด้เฮาก็ซื้อหาหนึ่งนำ
ว่าแทนที่ซื้อหาหนึ่งใบหนึ่ง
เออ
สิบห้าใบหนึ่งเสียนะ
ครับผม อืมเนาะ
บัดนี้ ไปกับ สองเจ้า
เออเออ
ไปนำแต่
เอาแต่เลขตัวเก่าสิ
เออ
เออเสียดายเนาะลุงเนาะ
ดวงดวงมันเป็นดวงเฮาหรอก
เออ
ดวงเนาะนะครับ อ่ะนะครับก็ได้พอได้แก้ขัดอยู่เนาะ
เออ
บ่รู้ว่าได้ทุนมาบ่
<laughs> ว่าว่า
เอ้ยนะครับเนาะ คือว่าล่ะนะครับ ทุนกับว่าหลายนะครับมันก็ซื้อตามทุนเพิ่นนะครับ
เออ
ส่วนใหญ่ลุงเราให้มักตัวใดแล้วก็ปักหลักคือครับ
เฮา เฮาไปเน้นตัว
อืม ตัวเขามัก
เออนั่นโพด
ตัวหาหนึ่งตัวหนึ่งหาเนาะแต่ลุงก็บอกหักอยู่ว่า
อืม
เลขเพิ่นนำใดนี่ มันมากราบว่าซั่นเราก็บอกหักอยู่
เออ
บอกอยู่แต่ว่าเพิ่นนังบ่ได้
เอามา
บ่ได้กลับซื้อปานใดซื้อน้อย
กันเพราะได้ทุนนั่นแหล้ว
อืมกันพอได้ทุน
บ่กลับเพราะว่ามันใจ
ก็เลยได้ทุนอีหลี <laughs> อ่ะพี่น้องนะครับสูตรล่างเข้าดูๆนี่มาแล้วเด้อนะครับ สูตรล่างเลยนะครับ สูตรนี่ เพิ่นว่าวิ่งแปดล่างนะคุณนี่คือแปดสามแปดสี่แปดห้านะครับ ตัวเน้นคือแปดสี่นะครับ วิ่งแปด นะครับงวดนี้
ว่าเน้นแปดไว้ก่อนว่านี่
ครับผม
แต่เน้น เน้นให้คือแปดสี่อ่ะแต่
อืม
คิดเอา
ครับคิดเอาเนาะ
เพราะว่าหยัง ให้สามงวดแล้วออกแต่ตัวกลับ
ออกตัวครับเนาะ
<laughs>
เอาให้แปดสี่กับสี่แปดแล้วพี่น้องนะครับ
เออ
แปดสามสามแปดแปดห้าห้าแปดนี่แหละนะครับเนาะ แต่เลขวิ่งลุงเนี่ยบ่ค่อยหลุดเนาะเข้าตลอดบ่
แม่น
เลขวิ่งเข้าตลอดบ่ลุง
เขาตลอดตัวสิบอกกันเลย
อืมแม่นอยู่บอกกันอยู่ขึ้นนี่ ลุงว่าเลขวิ่งเข้าตลอดเลย
เห็น อืม
อืมเอาวงกลมเนาะ
เออ
วงกลมวิ่งให้พี่น้องชัดแจ้งให้พี่น้อง
เออ
ได้
มักแปดนั่งเอาใส่ก็ได้
หาตัวใส่เนาะนะครับ
อืมเอา
เอานะครับเลขวิ่งแปดนะครับวันนี้วิ่งแปดล่างนะครับแปดบนได้วะครับ
บนนี่ โอกาสมาบนหน่อยอยู่
อืมให้แปดทั้งเดียวล่างเดียวเนาะ
อืม
เอาขอบคุณลุงจานหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากให้กำลังใจลุงจานนะครับ อยากให้หาชากาแฟเนาะหมอรวยก็ เป็นตัวแทนให้เป็นสะพานบุญให้นะครับ เบอร์โทรบงบองรวยนะครับ คือเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับขอบคุณหลายๆนะครับให้กำลังใจลุงจานน้องกันนะครับ สวัสดีครับ